สวัสดีจ้า สาวธาตุพนมพาเที่ยววันนี้กับพามาย่างเลาะตลาดบ้านต้องค่ะพี่น้อง ไปเบิ่งบรรยากาศกันค่ะ มื้อนี้กับบรรยากาศก่อนมื้อห่อข้าวค่ะพี่น้อง มื้อนี้ชาวบ้านเฮาก็สิมาเตรียมของ ไปเตรียมไว้ห่อข้าวมื้ออื่นข้าวสากค่ะพี่น้อง ข้าวจี่จ้า ขายเนื้อค่ะ ของขายหลายขนาดเลยค่ะพี่น้อง ปลาย้อนปลากดค่ะ ผักสดสด ผักสดๆเลยค่ะพี่น้อง บรรยากาศคึกคักขนาดเลยค่ะ หน่อไม้ไล่พี่น้อง ของขายหลายขนาดเลยจ้า เตรียมไว้ห่อข้าวมื้ออื่นค่ะ มื้ออื่นห่อข้าวสาก กบสดๆเลยค่ะพี่น้อง ของเอาไปใส่ห่อผ้าขาวค่ะพี่น้อง เป็นแพ็คเลยจ้า ไข่เป็ดก็มีค่ะ บรรยากาศตลาดบ้านต้องค่ะพี่น้อง ตลาดแลงบ้านต้องจ้า คึกคักขนาดเลยค่ะ ใกล้บ้านก็มีขาย ตัวใหญ่ๆเลยจ้ะ ผักสดๆเลยค่ะพี่น้อง กับข้าวถุงก็มีค่ะ ป่นแจ่วพวกเนี้ยค่ะพี่น้อง กับข้าวบ้านเฮา ขนมเอาไปใส่ห่อผ้าขาว ขนมข้าวต้มพี่น้อง ผลไม้ หมากพลูค่ะ เห็ดฟาง
ขายลูกเจ้าก็อยากขายแล้วเนาะ อันนี้ขายสั้นทุนละได้
ถุงละสี่สิบห้าสิบพี่น้อง เห็ดขาวกล่องละสามบาทกล่องใหญ่ๆเลยค่ะ ไข่มดแดงก็มีจ้ากล่องจักบาทนี่นะ กล่องละสามบ่อืมไข่มดแดงกล่องละสามบาท
สดได้ ไม่ใช่แป้ง
สดๆใหม่ๆเลยเนาะแม่ บรรยากาศตลาดแลงบ้านต้องค่ะพี่น้อง มาเที่ยวมาเบิ่งกันได้ค่ะ ตลาดบ้านต้องก็จะมีทุกมื้อจ้า ส้มปลา ส้มปลาโด กับข้าวถุงก็มีค่ะ